สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ไปต่อไม่ไหว ปิดห้างดัง 300 ชีวิตตกงาน วันที่ 30 เมษายน 2564 นายไพรัตน์หรือเสี่ยเหลียง มานสิน รองประธานกรรมการผู้จัดการบริษัท คังพลาซ่าจำกัด ผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้า ท้องถิ่นของคนโคราช ได้มีการเปิดเผยว่า ห้างสรรพสินค้าที่บริหารอยู่ 3 สาขา ประกอบด้วย คังพลาซ่าอัสดาง คังพลาซ่าจอมสุราง และคังวิลล่าสุรนารายณ์ ห้างทั้ง 3 แห่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอกใหม่อย่างหนัก แม้ว่าทางห้างจะดำเนินการมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด และไม่พบไทม์ไลน์ผู้ป่วยแต่อย่างใด แต่ประชาชนก็ไม่กล้าออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ส่งผลให้ยอดขายต่อวันที่เคยได้วันละกว่า 2 ล้านบาท ตอนนี้ยอดขายต่อวันเหลือไม่ถึงแสนบาท ไม่สามารถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายต่อเดือนหลายล้านบาทได้ จึงเรียกพนักงานกว่า 300 คนมาทำความเข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งทุกคนรับทราบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดี เพราะทางห้างได้พยายามปรับตัวสู้วิกฤตการระบาดมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมา จำเป็นต้องหยุดให้บริการเฉพาะคังพลาซ่าจอมสุราง ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนี้ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ส่วนคังพลาซ่าอัสดาง และคังวิลล่ายังเปิดให้บริการตามปกติ และดำเนินการจ่ายค่าชดเชยให้กับพนักงานช่วงให้หยุดงานตามกฎหมายแรงงานกำหนดแล้ว ทั้งนี้คลังพลาซ่า ถือเป็นตำนานห้างสรรพสินค้าท้องถิ่น โดยเจ้าของเป็นคนโคราช เปิดให้บริการมาตั้งแต่รุ่นพ่อ นายไพศาลมานะสิน ตั้งแต่ปี 2501 จากร้านขายอุปกรณ์การเรียน ในชื่อคลังวิทยา ข้างวัดพายัพ พระอารามหลวง ขยายเป็นคลังวิทยา ดีพาร์ตเมนต์สโตร์ ปี 2519 ในฐานะห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของภาคอีสาน จนกลายมาเป็นห้างสรรพสินค้าคลังพลาซ่า ติดอยู่ริมถนนอัสดาง เมื่อปี 2529 และได้มีการเพิ่มสาขาคลังจอมสุราง เยื้องลานย่าโม เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2534 ถือเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในภาคอีสานในขณะนั้น ซึ่งได้รับการตอบรับจากชาวโคราชและคนอีสานเป็นอย่างดี ใครมากราบไหว้ย่าโมต้องแวะมาเดินคลังพลาซ่า จนในปี 2553 ได้มีการเพิ่มสาขาอีกแห่งในชื่อคลังวิลล่า ตั้งอยู่เยื้องมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลอีสาน นครราชสีมา แม้ผลกระทบจากการแข่งขันดุเดือดของทุนใหญ่จากส่วนกลาง ทั้งเดอะมอลล์ เทอร์มินอล 21 เซ็นทรัลพลาซ่า แต่คลังพลาซ่ายังคงยืนหยัดต่อสู้ได้อย่างแข็งแกร่ง